ก่อนเข้าชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งถ่ายนะ ถ่ายถ่ายไว้ ภาพนิ่งกันแหละ
ถ่ายวีดีโอนะจ๊ะ
อืม
มือไม้สั่น ค่อยๆหย่อน
ก็เปียกน้ำอีกอ่ะ
น้ำมันลึกมาก
อืม นี่มันลึกกว่า
ค่อยๆหย่อนลงไป
ไอ้ห่าฮาวิ
เร็ว พ่อนี่ช่างบังคับจริงๆ
ไอ้นอนเนี่ยนอนเลยอ่ะ นอน ที่ถ่ายวิดีโอป่ะเอาถือนี่กระทง นอนเลยนอนแล้วก็หย่อนลงไป เออ นั่นแหละ <laughs> งั้นเนี่ย
หมา
ถือว่าเราลอยไปแล้วไป